สวัสดีค่ะเพื่อนๆบน YouTube สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกท่าน สวัสดีทักทายแอดมินทุกช่องนะคะ แล้วก็ทักทายพี่น้องทางสปป.ลาวนะคะ ช่องพี่หลิวนำโชคนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องนะคะ ได้นำแนวทางลาวพัฒนางวดที่แล้วมาให้รับชมนะคะ ก่อนจะรับชมรับฟังฝากคำเตือนทางช่อง ทางช่องทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อความบันเทิง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีผู้ปกครองควรแนะนำนะคะ พี่น้องจ้า พี่น้องจ้า เรามารับชมแนวทางลาวพัฒนางวดที่แล้วคืองวดวันที่ 7 เดือน 10 65 นะคะ วันศุกร์นะคะ สูตรอมตะบนล่างไปกลับนะคะ พี่หลิวก็เด่นให้ 3 กับ 5 นะคะ เด่นสุดก็ 5 กับ 6 นะคะ 5 6 นี่แหละ แต่ว่าพี่หลิวบอกว่า 3 กับ 5 นะคะ 3 กับ 5 ก็มาบนมาล่างเนาะจ๊ะนะคะ ผลออกก็คือ 1756 ไม่ใช่นะคะ พลาด 176532 นะคะ 65 ล่างนะคะ ออกล่าง 65 บน 532 นะคะ 17 ล่างชุด 6 ตัวนะคะ ตัวเลขพี่หลิวก็เข้าทั้งเด่น 3 และ 5 นะคะ เข้านะคะ เด่น 3 เด่น 5 นะคะ แล้วก็เข้า 65 ตรงๆ สูตรอมตะนะคะ ปังนะคะ พี่น้องจ๋า ยังเดินดีต่อเนื่องนะคะ อาจจะไม่เข้าเลขบนเลขล่างเหมือนงวดที่แล้ว แต่ว่าก็ยังว่าถือว่าเข้าก็ยังโอเค แล้วก็เข้าตัวเจาะด้วยนะคะ เห็นไหมเจาะให้มี 34 36 53 90 แล้วก็ 65 มี 1 2 3 4 5 นะคะ มี 95 เพราะว่า 6 กับ 5 ตัวเดียวกัน 6 กับ 9 ตัวเดียวกันนะคะ ก็เลยเผื่อไว้นะคะ พี่น้องจ๋า ปังแล้วเราไปชมคลิปงวดต่อไปเลยจ้า จ้า พ่อแม่พี่น้องจ๋านะคะ เพื่อนๆที่เข้ามารับชมฝากกด Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกริ๊งกริ๊งให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ แนวทางก็กำลังเดินดีนะคะ ห้ามพลาดนะคะ นี่เป็นแนวทางลาวพัฒนา งวดวันที่ 10 เดือน 10 65 สูตรอมตะบนล่างไปกลับวันที่ 10 เดือน 10 ก็ตรงกับวันพระใหญ่วันออกพรรษานะคะ เพื่อนๆ เป็นวันดีนะคะ วันมงคล วันนักขัตฤกษ์นะคะ มื้อดีเนาะพี่น้องจ๋า ไม่บางครั้งอาจจะเข้า 3 ตัวแตกเนาะนะคะ เด่น 9 กับ 0 นะคะ อาจจะรอง 5 นะพี่หลิวให้ แต่สูตรโค้งสุดท้ายจะมาวางนะคะ สูตรนี้ก็วางเฉพาะสูตรอมตะก่อนนะคะ พี่น้องจ๋า ขอให้เฮงๆ ปังๆ วันพระใหญ่นะคะ วันออกพรรษาเนาะ ทำบุญช่วงเช้า ตอนเย็นมาก็รับทรัพย์เนาะนะคะ 90 นะคะ จับคู่ 90 78 67 97 นะคะ เจาะเด่นเน้นให้ 90 78 97 นะคะ 67 นี่เป็นตัวรองนะคะ 6 กับ 9 ตัวเดียวกันเนาะนะคะ มีสิทธิ์อยู่นะคะ ต่อไปก็จะมี จับคู่ 99 00 84 77 นะคะ 9900 เจาะเน้นให้มีกี่ตัว เจาะเน้นให้มี 90 78 97 99 00 นะคะ ห้าหางนะคะ เพื่อนๆ จะห้าหางนะคะ เลข 3 ตัวมาฝากก็ 079 809 นะคะ ดูพี่หลิวก็จะเน้นมากเลยงวดนี้ ถ้าเข้ามาตามสูตรอมตะคือ 90 99 00 นะคะ 97 นะคะ เลข 3 ตัวนะคะ ขอให้ทุกท่านร่ำรวย มีโชค มีลาภนะคะ วันพระใหญ่เนาะ วันออกพรรษานะคะ ออกพรรษาลาพระเจ้าเนาะพี่น้องจ๋านะคะ แล้วก็ต่อด้วยบุญกฐินเนาะจ้านะ นะคะ ขอบคุณที่มารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ